ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www.mokose.com
www.mokose.com
โทร 0846132424
อินสตาแกรมโพสต์แบบว่าอย่าเอาไปโยงอะไรยังไงกับใคร
ก็วันหนึ่งอ่ะก็โพสต์ประมาณ10รูปอ่ะเข้าใจป้ามันไม่มีอะไรอ่ะก็คือคนก็ชอบเอาไปโยงกันเองอ่ะคือแบบกิ๊บอยู่ดีๆ ก็เอาไปโยงกิ๊บก็เลยต้องเขียนให้เข้าใจว่า อย่าไปโยงนะคะ มันไม่เกี่ยวกับเราอะไรเคยพูดแล้วว่ากิ๊บไม่อยากเอาไปยุ่ง อย่าเอากิ๊บไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่เนื้อหาที่ลงมันเหมือนกับไปว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีใครสนใจเลยว่ารูปมันเป็นยังไงอ่ะเขาอุตส่าห์ถ่ายแบบ art มาก คือด้วยความที่ว่ากิ๊บไปที่บ้านหลังนั้น แล้วแบบมันเป็นรูปเก้าอี้ตัวเก่ากับตัวใหม่ แต่ว่าถ้าคนสังเกตเห็นจะเห็นว่าเก้าอี้ตัวใหม่เนี่ย มันดามด้วยไม้เก่าไว้เลยมันไม่มีใครสนใจ story ความ art ของเราเลยอ่ะสนใจแต่ดราม่าคือมันก็คือกิ๊บก็เลยเขียนประมาณว่า มันก็แบบว่าเป็นแบบเปรียบเทียบระหว่างของเก่าของใหม่คนที่สะสมของเก่าของใหม่ แล้วเราก็อุตส่าห์ยิ้มแล้วนะในรูปมันเป็นแบบสนุกน่ารักสดใสทำไมเอาไปเป็นดราม่าก็เลยแต่ว่าก็เข้าใจเราจะไม่สามารถทำให้ทุกคนมาเข้าใจตรงกับเราได้หมดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติ
รู้สึกแบบมันก็เซ็งนะเพราะว่าคนโยงไปตลอดว่าเราว่าเขา
ก็เซ็งบางรูปหนูก็ลงตั้งหลายอย่างนะคะ น่าจะถ้าสมมติเอาไปโยงนี่น่าจะได้ประมาณ10 topic ใน1วัน ทุกคนอาจจะได้ประมาณ10ข่าวในวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมันไม่ใช่อ่ะอย่าดูอินสตาแกรมกิ๊บเพื่อความสนุกสนานดีกว่า อย่าคิดว่าเอาแบบไปไอ้นั่นกับใครคือคนอย่างกิ๊บถ้าอะไรกิ๊บก็คงพูดเลยเพราะกิ๊บไม่เคยปิดอยู่แล้วถ้ากิ๊บไม่ชอบกิ๊บก็จะพูด แต่ว่านี่กิ๊บไม่ได้สนใจจริงๆอ่ะ คือเรื่องที่คิดของตัวเองอ่ะก็เยอะอยู่แล้วไงไม่อยากจะไปคิดเรื่องในส่วนของคนอื่น part คนอื่นอีก
แล้วมันมีข่าวว่า tag team กับกระจังเหมือนไปว่าอีกฝ่าย
อ๋อคือคนอ่ะอาจจะไม่ได้สนใจสังเกตตั้งแต่แรกว่ากิ๊บกับกัตอ่ะรู้จักกันอยู่แล้ว และเราก็ตามกันมาตั้งนานแล้ว แล้วเราก็คอมเมนต์อย่างนี้กันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ว่าแค่ตอนนี้มีเรื่องไงคนก็เลยสังเกตว่าเอ๊ะไปคอมเมนต์อย่างนี้ต้องถ้าตามดูกิ๊บทั้งวันนี่กิ๊บคอมเมนต์ทุกคนทุกเรื่องคือแย่แล้วนะนักข่าวกิ๊บก็คอมเมนต์อุ้ยกัดกระจุยเลยสนุกสนานมาก คือมันก็ต้องเป็นเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่ค่ะ คือบางทีอาจจะกิ๊บกับกัตอาจจะคุยกันเรื่องอื่นก็ได้ อย่าคิดแต่ว่าแบบนั้น
เมื่อวันก่อนมีคนไปถามมาริโอว่ากิฟเป็นคนปล่อยให้สัมภาษณ์ว่าแบบไปพูดว่าแบบเหมือนโอ้คบกับใหม่อยู่
แล้วโอบอกว่าไงคะ
โอ้บอกว่าไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่อยู่แล้วค่ะเพราะว่ากิฟน่าจะต้องเป็นคนที่รู้คนสุดท้ายไหมคะ
แล้วส่วนตัวเราว่าไงบ้าง
อืม
กิฟไม่รู้นะคะเรื่องนี้ค่ะแต่กิฟคิดว่า กิฟไม่ขอยุ่งดีกว่า
เออ
อย่างล่าสุดพี่เฮเลนก็ออกมาแฉว่าเขาก็คุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใครคุยกันคะอ๋
มาริโอกับมาริโอ
มาริโอกับใหม่
อก็แล้วแต่ค่ะกิฟไม่ได้ยุ่งเรื่องนั้น
แต่เราคือไม่เป็นคนพูด
เออ
อ๋อไม่จำเป็นนะทำไมกิฟต้องพูดถ้ากิฟพูดกิฟก็ คิดออกไหมไม่จำเป็นอะกิฟบอกแล้วว่ากิฟไม่อยากยุ่งเรื่องของใครแล้วก็อย่างกิฟเวลากิฟคุยกับโอ้ก็ไม่ได้คุยเรื่องถึงเรื่องนี้เลย
ตอนนี้ยังคุยกันอยู่บ้าง
ก็ยังมีความคุยกันบ้างค่ะ
ถามสารทุกข์สุขดิบ
อืม
ก็ปกติอะไรเงี้ยก็โทรมาถามเรื่องแบบเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างปกติอะไรเงี้ยเพราะว่าบอกแล้วว่าไม่ได้จบกันไม่ดีอะไรเงี้ยก็ยังเป็นเพื่อนกันก็ยังต้องมีคุยกันบ้างอยู่แล้ว
อืม
หัวใจเป็นไงตอนนี้
ก็ปกติค่ะทำงานอ่ะตอนนี้ส่วนใหญ่กิ๊บก็จะทำงานก็งานเยอะมากเลยถ่ายละครส่วนใหญ่นี่ ก็มันยังไม่ว่างให้คิดถึงอ่ะตอนนี้ยังไม่ได้ว่างมากเลยเงี้ย ยังเลยค่ะเพิ่งเข้านี่ใช่ไหม
เออ
ค่ะเดี๋ยวว่างเดี๋ยวจะไปดูค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ว่างเลยเดี๋ยวว่างแล้วจะไป ยังไม่ได้คุยเรื่องนั้นค่ะยังไม่ได้คุยเรื่องนั้นใช่
อ้อไม่หนักใจเรื่องข่าวไหมครับเวลาเราโทรคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมีบอกไหม
ไม่ได้คุยเรื่องข่าวเลยค่ะคือพูดตรงๆว่ากิ๊บไม่ค่อยได้ติดตามข่าวเลย
อืม เออ
น้อยมากแต่เผอิญเรื่อง Instagram เนี่ยมันกระเด็นเข้ามาใน Instagram ของเราเราก็เลยถึงได้รู้เรื่องเพราะวันๆถ้าจะรู้ก็คือหนูอยู่แต่
เออ
Instagram
อืม
ทั้ <laughs> งวันอะไรอย่างเงี้ยข่าวเข่าอะไรจะไม่ค่อยได้ดูเพราะว่ามันเยอะเหลือเกินหนูตามไม่ทันจริงๆหนูพูดตรงๆ
น้อยไหมครับโดนแบบว่าจับไปโยงขนาดนี้นี่นั่นนู่นทุกประเด็นเลย
เออ
ก็ไม่น้อยหรอกเพราะว่ากิ๊บไม่ค่อยคือตอนนี้อย่างที่บอกเรื่องในหัวเยอะแล้วไม่อยากเอาเรื่องอื่นมาใส่อีก
อืม ถ้าเจอ
ไม่พร้อมเลยค่ะขออยู่สวยๆคนเดียว
ถ้าเจอ ถ้าเจอโยงอีกจะเล่นยกเลิกเล่นอินสตาแกรมมาเลยไหมครับ
ฮะเลิกไม่ได้หรอกคนตั้ง500,000 กว่าคนแม่ก็จะ build follower มาขนาดนี้เลิกได้ไงแล้ว
เราจะตั้ง private อะไรอย่างงี้ไหมกิ๊ฟแบบ
ไม่ตั้งไม่มีอะไรปิดบังเลย
แล้วเราคิดจะเปลี่ยนแนวไหมเราถูกโยงบ่อยๆเงี้ยเปลี่ยนแนวการ
ไม่มี ไม่
เออ
ลงเป็น
เปลี่ยนเพราะว่าอะไรรู้ไหมคือหนูต้องบอกก่อนนะว่าข้อความทุกข้อความหรือรูปของหนูทุกอันที่โพสต์ไปเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายกับตัวกิฟ
อืม
แต่มันมีความหมายกับคนอื่นที่เขา follow กิฟกิฟดีใจที่แบบว่ารูปของกิฟหรือคำพูดของกิฟเนี่ยเป็นกำลังใจให้คนอีกหลายคนมากๆเพราะฉะนั้นกิฟคงเลิกทำไม่ได้กิฟเป็นเหมือนแรงบันดาลใจเหมือนกำลังใจให้ใครหลายๆคนให้แบบมองโลกในแง่ดีให้มีแต่สิ่งดีอย่าเอาเรื่องของกิฟไปโยงในด้านลบนะคะเพราะว่าภาพของกิฟรูปของกิฟอินสตาแกรมของกิฟมีแต่เรื่องดีๆมีแต่ด้านดี
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว